Your body's amazing.
โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับนะอ่าอยู่กับผมเด็กธนรุยเช่นเคยครับนะอ่า ก็ในวันนี้ก็จะมารีวิวรถกระบะครับนะอ่ามีทั้งหมดสามคันนะครับนะนี่ ก็วันนี้เราจะมารีวิวกันเล่นๆนะครับนะว่ามีอะไรบ้างครับนะอ่า อ่าแล้วก็ก่อนจะเริ่มคลิปนะครับนะเริ่มก่อนรีวิวครับนะก็ให้ทุกคนอ่าขอไปฝากติดตามช่องอ่า TikTok ด้วยครับนะก็ได้ทำการสร้างช่อง TikTok ที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็สร้างตั้งนานครับนะแต่ว่าไม่ได้เล่นได้ลงคลิปนะครับนะก็คือสร้างไว้เล่นๆนะครับนะ ก็อาจจะเริ่มแบบ อ่าเขาเรียกว่านะลงคลิปแบบจริงจังนะครับนะก็คอนเทนต์ก็ง่ายๆก็แค่แบบถ่ายรถกระบะพวกนี้ไปเรื่อยๆนะก็ไม่มีอะไรมากนะก็ ก็อย่าลืมไปติดตามที่ช่องอ่า TikTok ด้วยครับนะที่ TikTok ได้นะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ครับนะ อ่าโอเคนะครับนะกลับเข้าเรื่องของเราครับนะก็นี่เราจะมารีวิวรถกระบะทีละคันเลยครับนะอ่าโอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มการรีวิวเลยดีกว่านะครับนะ คันแรกนะครับนี่กระบะคันนี้ครับนะอ่านี่ครับจุดเด่นก็นี่แหละท่อนี่ครับนะ ท่อโคตรยาวเลยอ่าเดี๋ยว เอาแล้วก็ลืมบอกไปครับนะว่าไอ้มอดเนี่ย เนี่ยครับนะไอ้มอดที่ว่าอยู่หน้าแรกเนี่ย ผมรู้ว่าเราสามารถลบไอ้เจ้านี้ได้ นี่ นะ นี่ลบแล้ว มันจะมีมอดตัวหนึ่งนะอันนี้โหลดหาโหลดในเกมได้ครับนะนี่ นี่เราสามารถกดลบไอ้ตัว พิมพ์ได้นะอ่านี่บอกไว้ก่อนนะครับนะเผื่อใครไม่รู้ อ่าโอเคครับนะก่อนนี้ ซึ่งก็จะมีรูปตัวการ์ตูน หลากหลายก็ยังมีแค่สามอันเลยครับนะอันนี้ก็โหลดใน บี เค นะเบาะรถนะนะเบาะสวน นี่เขียนชัดเจนห้ามดูนะเราไม่ดูก็ได้ครับนะอ่าอ่าแล้วเจ้านี่คือไฮไลท์หลักของเราเลยครับนะนี่ มันก็คือสติกเกอร์ บี อาร์ ซี ครับนะนี่ นี่ ก็ยังเก็บรายละเอียดไม่เยอะครับนะเนี่ยเห็นนี่ แล้วก็ ไอ้นี่ด้วย อันนี้ก็คือคือ ยังเก็บรายละเอียดไม่ค่อยดีครับนะชื่อยังเป็นแบบนี้เลยครับนี่ นี่ ก็คือทำแบบเล่นๆแบบลวกๆครับนะไม่ได้แบบ ละเอียดอะไรมากครับนะนี่เดี๋ยวก็จะอันนี้จริงเดี๋ยวต้องทำจะจะมีการเพิ่มรูปอีกนะครับนะอ่านี่อันนี้ก็คือเป็นแค่ของเล็กน้อยครับนะนี่ อ่านี่คือคันต่อไปเลย ต่อกันเลยครับนั่นนี่ เป็นรถกระบะเลยครับนั่นนี่แล้วก็มีสติกเกอร์เออลืมบอกไปมีสติกเกอร์นี่ด้วยเห็นไหมเนี่ยที่เอียร์กับกระจกเนี่ย อันนี้เหมาะสำหรับรถที่แบบนี้นะไว้ติดแบบคล้ายๆเป็นกระจกครับนะแล้วก็ที่สำคัญคือมันไม่บังครับนะ อ่าเดี๋ยวดูกันอันนี้ที่ต้องเลื่อนนี่คือดูแอปโปรแกรมถ่ายนะอันหน้าจอครับนะมันชอบตัดเองนะครับนะ ตัดแล้วมันก็หายนะครับนะก็ต้องขออภัยนะที่ต้องทำแบบนี้เนี่ยที่ต้องทำแบบนี้ตลอดเนี่ย ก็คือกลัวว่ามันจะตัดเองครับนะอ่า นี่โอเค เนี่ยเห็นไหมมันไม่ค่อยบางครับนะเนี่ย มันไม่เห็นเลยมันไม่ได้ติดตั้งเลยครับนะแต่ความจริงก็ มีรูปอยู่เนี่ย เห็นไหม นี่ไม่ค่อยมีครับนะอ่า อ่า นี่ โอเค อันนี้ก็เป็น texture เฉยๆนะ แล้วก็ล้อก็ไปโหลดใน วี เค เอานะครับนะอ่าเดี๋ยว ก็ต้องขอโทษนะครับนะที่ต้องทำนี้นะครับนะอ่า ขอบอกอีกครั้งหนึ่งครับนะเนี่ยที่ต้องทำนี่ ที่ทำนี่คือดูแอปเกมต่อนะครับนะอ่าอันนี้พูดซ้ำไปแล้วครับนะอันนี้ขอพูดอีกครับนะเผื่อทุกคนไม่เข้าใจ อ่าเป็นการย้ำนะอ่ะค้าง อ่านี่ ส่วนคันนี้ก็ โอ้ยเดี๋ยวพอละ <laughs> ย้ำบ่อยเดี๋ยวทุกคนรำคาญนะครับนะอ่าปัดเนี่ยบ่อยนะเราจะรำคาญเดี๋ยวปล่อยบ้างนะครับนะอ่า ก็คันนี้ก็ ก็ไม่มีรายละเอียดมากก็เป็นแค่รถเทรลเลอร์ธรรมดาเฉยนะเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากพิเศษพิเศษอะไรมากครับนะมีแค่นี้ เดี๋ยวจะมาทำต่ออีกทีนะอันนี้เพิ่งสร้างเสร็จ ส่วนคันนี้ก็เดี๋ยวก็จะ ทำต่ออีกสักหน่อยครับนะนี่เป็นกระบะตำนานเนี่ยนะเนี่ยตั้งแต่ ตั้งแต่คลิปแรกมั้งเนี่ยที่เริ่มทำ Evertech Sandbox ไอ้เจ้าคันเนี้ย จนแล้วก็ดัดแปลงมาหลายแบบมากเลยคันนี้ รถปูนบ้างรถบ้างสารพัดประโยชน์เลยคันนี้นะอ่าโอเคนะครับนะ นี่เดี๋ยวเราจะลองขับสักคันก็ได้ครับนะเผื่อ เออเดี๋ยวลองลองขับดีกว่าลองขับสักคันนะครับนะเผื่อว่าอยากรู้ว่าเป็นการขับมันเป็นไงครับนะโอเคเดี๋ยวจะเริ่มการขับเลยนะครับนะ อ่าก็โอเคครับนะตอนนี้ก็ได้อยู่กับอ่ารถกระบะโตโยต้าฮีโร่ครับนะนี่ถ้าเกิดทุกคนจำได้ครับนะคนเก่าๆน่าจะจำได้ครับนะนี่ ที่อ่าถ้าเกิดใครเป็นคนเก่าๆครับนะที่มาติดตามช่องดีตั้งแต่แรกนะก็น่าจะจำรถคันนี้ได้นะนี่ แล้วก็ทุกคนก็อาจจะเคยเห็นหลายหลายคลิปมากครับที่เอาไปดัดแปลงเป็นรถกระบะดำบ้างเทรลเลอร์บ้างนะครับนะเนี่ยคันนี้โดนดัดแปลงไว้หลายอย่างมาก บอกเลยว่าคันนี้สารพัดประโยชน์นะครับนะนี่ ปัจจุบันก็ไม่ค่อยได้ทำแล้วนะ แล้วก็รถนี้ก็เอามาจากคลิปอะสี่ร้อย sub นะเออรถคันนี้เป็นสีส้มครับนะเป็นแบบโหลดเตี้ยนะโหลดเตี้ยแบบติดเลยครับนะ แล้วก็ความจริงอะที่ ที่ทำหน้ายกนี่ไม่ใช่ว่าเพื่อความเท่อะไรนะครับนะ พอดีว่าล้อมันติดไอ้ตรงเนี้ยนะไอ้เพดานเนี่ยนะแล้วก็ล้อมันบั๊กนะแบบว่าเนี่ยเลี้ยวแล้วมันแบบ จะจะอธิบายไงล่ะถ้าเกิดใครเล่นเกม Evertech Sandbox ก็น่าจะรู้ดีนะว่าเวลาเลี้ยวรถมันเป็นไงนะมันแบบมันมีอะไรสักอย่างมาขัดล้อมันนะ ก็เดี๋ยวจะมาลองขับเจ้าคันนี้นะนี่ นี่อย่างเท่ครับนะกระบะซิ่งของแท้เลยเนี่ย อ่าเดี๋ยวในอนาคตก็จะทำท่อด้วยครับนะอ่าก็มีแผนจะทำท่ออยู่ครับนะ อ่าโอเค เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเราจะลองขับเล่นๆครับนะนี่ ก็ดีครับนะนี่ อ่า ก็ไม่ได้ขับอะไรมากนะ ขับเล่นๆเฉยๆดูครับนะ ส่วนคันนั้นก็ไม่ได้ขับนะอ่าตอนนี้ก็ไปที่เครื่องก็เต็มเรียบร้อยแล้วนะอ่า เดี๋ยวลงไปนู่นก่อนนี่ก็ปกติทุกอย่างนะนี่เห็นไหม อืมแล้วก็มีไม้วัดความเร็วด้วย ไม่ค่อยขับเร็วมากอ่า ก็ก็ไม่มีอะไรมากนะก็มีแค่ประมาณนี้แหละขับรถเล่นๆแล้วก็รีวิวรถกระบะนะแล้วก็หมัดด้วย ส่วนหมดพวกนี้เดี๋ยว ประมาณประมาณสักอาทิตย์หน้านะครับนะเพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาทำอะไรมากนะมีแต่งานครับนะ เดี๋ยวประมาณอาทิตย์หน้าก็น่าจะทำคลิปแจกหมดพวกนี้นะครับนะแจกพวก สติกเกอร์ต่างๆนะแล้วก็ยังแล้วก็จะเพิ่มตุ๊กตาเพิ่มมาสติกเกอร์ตัวการ์ตูนอีกนะครับนะอ่าก็โอเคครับนะก็มีแค่ประมาณนี้นะครับนะ กันบ้างครับสำหรับการรีวิวรถกระบะนะก็อาจจะมีการพูดมั่วนิดหน่อยครับนะ <laughs> ก็ไม่ได้พูดบ่อยนะครับนะ อ่าถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ด้วยนะครับนะ อ่าเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับนะ แล้วก็ถ้าเกิดคลิปนี้เกิดการพูดผิดหรือผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับนะ อ่าสามารถมาเม้นบอกได้ครับนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับนะ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ